เรื่องของเหตุการณ์ที่ คนไทยเบื่อหน่ายคนไทยเอือมระอานะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เมื่อก่อนเราก็จะเรียกว่าเหตุการณ์สภาล่มแต่เวลาพูดถึงสภาล่มเนี่ยนะครับมันก็จะหมายถึงเหตุการณ์ที่สสรัฐบาลสันหลังยาวนะครับหรือว่าวุฒิสภาสันหลังยาวไม่ยอมมาร่วมประชุมนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยนะครับจะเรียกว่าสภาล่มก็ไม่ได้เพราะว่าสสไม่ได้ขันหลังยาวนะครับสสมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันแต่ว่ากลุ่มคนที่สันหลังยาวนะครับก็คือรัฐมนตรีนะครับซึ่งไม่ควรจะสันหลังยาวนะครับเพราะว่า วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับซึ่งรัฐมนตรีควรจะมาประชุมแต่ถ้าท่านผู้ชมดูภาพนี้นะครับภาพจากบัลลังก์นะครับที่นั่งของรัฐมนตรีในสภาจะพบว่าวันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับเกือบจะทั้งหมดไม่มีใครมาร่วมประชุมสภาเลยนะครับ ที่นั่งในส่วนของรัฐบาลนั้นว่างเปล่านะครับ เเป็นการประชุมสภาที่คณะรัฐมนตรีนั้นส่งเก้าอี้มาเป็นตัวแทนในการประชุมนะครับแล้วก็บางท่านไม่ได้ส่งเก้าอี้มาเป็นตัวแทนในการประชุมนะครับส่งนายอากาศมาเป็นตัวแทนในการประชุมนะครับนี่คือสภาพของครม.วันนี้นะครับจะเรียกว่าสันหลังยาวได้หรือไม่ก็ตามอัธยาศัยของท่านผู้ชมแต่ละท่านแล้วกันนะครับว่าอยากจะเรียกแบบไหนอย่างไรแต่ว่าผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเห็นนะครับเราอยากจะเห็นรัฐบาลที่ขยันทำงานเราอยากเห็นคณะรัฐมนตรีที่ ตั้งใจนะครับในการทำเรื่องต่างๆเพื่อประชาชนนะครับแต่ว่าวันนี้ครม.ร้างไม่มาประชุมสภานะครับเก้าอี้รัฐมนตรีว่างเปล่าไม่มาประชุมสภาแล้วก็สิ่งที่มันอัปยศมากกว่าการไม่มาประชุมสภานะครับก็คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาแฉนะครับเดี๋ยวผมจะเอา คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสนับสนุนผมได้นะครับย่อให้เล็กลงก่อนนะครับเพื่อท่านผู้ชมเห็นว่าก้าวไกลเขาแฉเรื่องอะไรนะครับเพราะเรื่องที่แฉวันนี้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดนะครับเป็นเรื่องซึ่งน่าอายเป็นเรื่องซึ่งน่าอัปยศนะครับเป็นเรื่องซึ่งแสดงถึงความไม่รับผิดชอบและอาจจะใช้คำว่าเป็นความปอดแหกของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลในวันนี้ก็ได้นะครับนั่นก็คือก้าวไกลเขาแฉว่าวันนี้มันมีการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีทั้งหมดเจ็ดกระทู้ปรากฏว่าวันนี้เจ็ดกระทู้ที่พรรคก้าวไกลและซักพรรคการเมืองอื่นถามรัฐบาลนั้นรัฐบาลหายหัวรัฐมนตรีไม่มาตอบเลยในเจ็ดกระทู้ที่ยื่นนะครับมีทั้งกระทู้ถามคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับโดยคุณชนกจันทาทองนะครับพรรคเพื่อไทยจังหวัดหนองคายนะครับมีทั้งกระทู้ของคุณกนวีสืบแสงนะครับถามคุณปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะครับมีกระทู้จิรัตน์ทองสุวรรณนะครับถามคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับแล้วก็มีกระทู้อื่นๆอีกนะครับได้แก่ อ่าเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาก่อนนะครับว่ามีกระทู้ของใครอีกนะครับกระทู้อื่นๆนะครับได้แก่กระทู้ของ คุณชุติพงศ์นะครับพิภพปิญโยอันนี้เป็นก้าวไกลระยองนะครับถามคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งมอบหมายให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณมาตอบนะครับแล้วก็มีกระทู้นะครับของพรรคเพื่อไทยถามคุณธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วก็มีกระทู้ของสส ตีภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์ก้าวไกลเชียงใหม่ถามคุณเกรียงการปินันปัญหารับมือไฟป่านะครับเอ่อแล้วก็มีกระทู้ของเพื่อไทยจังหวัดน่านอีกท่านหนึ่งถามคุณอนุทินนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการตั้งกระทู้ที่สสทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนประชาชนไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟป่านะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหา ที่ดินนะครับต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการบริหารคลองส่งน้ำไม่ว่าจะเป็นปัญหาช้างป่ากับประชาชนแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็คือทั้งเจ็ดกระทู้ที่นักการเมืองในสภานะครับถามรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทู้ของคุณกัณวีไม่ว่าจะเป็นกระทู้ของคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนั้นรัฐมนตรีทำสถิติหนีตอบเจ็ดกระทู้นะครับโผล่มาตอบแค่คนเดียวคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ขณะที่รัฐมนตรีคนอื่นๆนะครับทุบสถิติหายหัวไม่มาตอบกระทู้เลยจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมรัฐมนตรีสันหลังยาวหรือเป็นพฤติกรรมของรัฐมนตรีปอดแหกหรือจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมของรัฐมนตรีที่ปราศจากความรับผิดชอบก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าก้าวไกลคุณวรรณวิภาไม้สนเป็นคนเอาเรื่องนี้มาแฉแล้วหลังจากนั้นนะครับก้าวไกลเขาก็มีการแถลงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องซึ่ง เอ่อเคยมีการพูดกันไว้แล้วว่าวันพฤหัสคือวันที่จะมีการประชุมสภาและเพราะฉะนั้นเมื่อวันพฤหัสจะต้องเป็นวันที่มีการประชุมสภารัฐมนตรีทุกคนก็ควรจะรับรู้ว่าวันพฤหัสจะต้องมีการประชุมสภาและคุณเศรษฐาทวีสินเองนะครับก็เคยบอกเอาไว้ว่า ขอให้สสทุกคนรัฐมนตรีทุกคนมาตอบกระทู้ในสภานะครับแต่ว่าเมื่อคุณเศรษฐาไม่อยู่นะครับรัฐมนตรีก็มีพฤติกรรมเหมือนกับละครลิงนะครับไม่ยอมมาตอบกระทู้ในสภานะครับบางคนก็พยายามชี้แจงนะครับว่าเอ๊ะรัฐมนตรีเขาติดภารกิจอยู่หรือเปล่านะครับก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าถ้ารัฐมนตรีติดภารกิจอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่สามารถจะกล่าวหาได้ว่ารัฐมนตรีปลอดแหกหรือว่ารัฐมนตรีสันหลังยาวนะครับแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์รัฐมนตรีหายหัวนะครับเจ็ดกระทู้ที่ต้องมาตอบนั้นปรากฏว่ามาตอบแค่กระทู้เดียวนะครับและกระทู้เดียวที่มาตอบเนี่ยนะครับเป็นกระทู้ที่เพื่อไทยถามเพื่อไทยนะครับกระทู้แบบเพื่อไทยถามเพื่อไทยหรือกระทู้แบบสสถามรัฐมนตรีของพรรคตัวเองเนี่ยเป็นกระทู้อวยนะครับเป็นกระทู้ซึ่งไม่ได้เน้นตรวจสอบนะครับผมเคยเล่าแล้วว่ามันจะมีนักการเมืองบางคนที่เวลาถามกระทู้เนี่ยนะครับจะเป็นกระทู้ในเชิงที่อวยนายตัวเองอวยพรรคตัวเองเช่น สมมุติคุณไม่สมมุตินะครับคุณสุริยะอยู่คมนาคมก็อาจจะมีสสเพื่อไทยตั้งกระทู้ถามการสร้างถนนที่อำเภอขอนนครธานีนะครับผมแต่งชื่อจังหวัดนี้ขึ้นมานะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาว่าสสจังหวัดไหนทำผมเอาจังหวัดขอนแก่นมารวมกับจังหวัดนครราชสีมากับอุดรธานีเป็นจังหวัดขอนนครธานีนะครับมันก็อาจจะมีสสบางคนตั้งกระทู้ว่าเมื่อไหร่ถนนตัดเข้าจังหวัดขอนนครธานีจะเสร็จคะแล้วรัฐมนตรีสุริยะก็ลุกขึ้นตอบแล้วก็แถลงว่ารัฐบาลกำลังทำถนนขอนนครธานีอย่างดีสี่เลนปรูด้วยทองคำนะครับข้างในทองคำมีเอ่อเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้ประชาชนได้รับแทนการแจกเงินดิจิตอลด้วยนะครับและสามารถเอาไปชิงโชครอลุ้นค่าแรงหกร้อยบาทในปีเจ็ดสิบได้ด้วย นะครับนี่คือการตั้งกระทู้แบบอวยนะครับซึ่งมีจริงๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยที่ทำกันอย่างเงี้ยคือกระทู้แบบอวยแต่เจ็ดกระทู้ที่มีการถามโดยคุณกัณวีนะครับถามคุณปานปรีจีรัตน์ถามคุณสุทินไม่มีใครมาตอบนะครับกระทู้เดียวที่มาตอบคือชนกจันทาทองหนองคายเพื่อไทยถามจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จากเพื่อไทยเพื่อไทยถามเพื่อไทยตอบไม่ใช่กระทู้ตรวจสอบแต่เป็นกระทู้อะไรนะครับท่านผู้ชมวินิจฉัยกันเองเพราะวันนี้เป็นบรรยากาศที่ไม่ดีนะครับเป็นบรรยากาศที่เละแล้วก็เป็นบรรยากาศที่สะท้อนถึงความไม่รับผิดชอบ ของสสฝั่งรัฐบาลทีนี้บางคนเขาก็แก้ตัวแทนรัฐบาลอย่างนี้นะครับว่าเอ้ยก็รัฐมนตรีเขาไม่ว่างหรือเปล่าคุณจะไปอะไรกันนักกันหนานะครับขอให้รัฐมนตรีได้ทำงานบ้างได้ไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถพูดได้นะครับถ้ารัฐมนตรีไม่ว่างจริงๆอย่างไรก็ดีนะครับคุณประกรณ์วุฒินะครับประธานวิปฝ่ายค้านจากพรรคก้าวไกลนะครับเขาก็ออกมาแถลงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับเจ็ดกระทู้ถูกรัฐมนตรีปอดแหกหนีโดดร่มไม่มาประชุมและไม่มาตอบมาแค่กระทู้เพื่อไทยถามเพื่อไทยชนกจันทาทองเพื่อไทยหนองคายถามจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่มาแค่กระทู้แนวนี้กระทู้เดียวเนี่ยนะครับเออประกรณ์วุฒิเนี่ยนะครับเขาก็ชี้แจงอย่างนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพิรุธจริงนะครับเหตุผลที่มันพิรุธจริงเนี่ยนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่านะครับแต่ขออนุญาตทักท่านผู้ชมก่อนว่าตอนนี้นะครับผมใช้แอปพลิเคชันพิเศษนะครับสแกนไปพบว่ามีท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับประมาณแปดร้อยคนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในแปดร้อยคนที่ไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ฝากท่านกดไลค์คลิปนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ท่านช่วยกดไลค์นะครับท่านจะช่วยเพิ่มเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้มากขึ้นแล้วแต่ละวันในประเทศนี้มันมีคลิปเป็นร้อยนะครับคลิปที่มันจะโผล่หน้าฟีดแล้วท่านจะมองเห็นมากเนี่ยนะครับคือคลิปที่มีคนกดไลค์เยอะๆเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ดูอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มแปดร้อยคนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับราวๆแปดร้อยคนที่ไม่ได้กดไลค์ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ช่วยกดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk ด้วยนะครับการกดติดตามนะครับจะเป็นการช่วยเพิ่มผู้ติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk นะครับซึ่งยิ่งถ้าท่านช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ของผมซึ่งท่านเห็นว่า ควรจะสนับสนุนแล้วมีค่าควรจะสนับสนุนนี่ก็จะไปสู่คนกลุ่มต่างๆอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับทุกคนมาลงกฐินนะครับมาทอดผ้าป่าร่วมกันนะครับในการสร้างชุมชนSiroteTalkขึ้นมานะครับและเป็นการสร้างชุมชนที่ไม่ยากนะครับแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับแค่กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามคลิปนี้นะครับเท่านั้นเองนะครับรวมทั้งกดติดตาม YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับ ท่านก็จะได้สร้างชุมชนข่าวขึ้นมานะครับโดยที่ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวส่วนท่านที่อยากจะสนับสนุนมากกว่าการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับก็ สนับสนุนได้นะครับด้วยการมาที่ช่องแชท YouTube SiroteTalk นะครับเข้ามาที่ช่องแชทกดปุ่ม S นะครับส่งความสนับสนุนขึ้นมาซึ่งวันนี้มีท่านที่กดเข้ามาคนแรกคือคุณนิโคลาลี่หลังจากนั้นคือคุณซิโรนีนะครับหลังจากนั้นคุณคุณแมวน้ำอ้วนพีนะครับเพิ่งเข้ามากับคุณคุณแมวน้ำนะครับเดี๋ยวจะดูต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้จะมีท่านไหนที่สนับสนุนเข้ามาอีกนะครับส่วนในช่องเอ่อ คิว อาร์ Code นะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับใน Facebook ก็ส่งดาวสนับสนุนได้นะครับเอ่อตอนนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่กดไลค์เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ คุณแมวน้ำบอกว่าส่งกำลังใจให้ซิโรนีแล้วค่ะโอ้ครูเอกชนมาแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะนะครับขอบคุณมากทุกคนที่กดไลค์กันเข้ามานะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณเอิร์ธประกรณ์วุฒิเขาพูดเรื่องหนึ่งน่าสนใจคือเขาพูดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สภาล่มนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่ารัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เอ่อติดภารกิจหมดเนี่ยคงไม่ได้เหตุผลที่คุณเอิร์ธประกรณ์วุฒิบอกว่าจะบอกว่ารัฐมนตรีติดภารกิจทั้งหมดคงไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรนะครับคุณเอิร์ธเขาบอกแบบนี้ว่าก็เมื่อวานนี้คือวันพุธเนี่ยนะครับเช็คกับประธานวิปเช็คกับวิปฝ่ายรัฐบาลแล้วนะครับว่าวันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีกระทู้จะถามรัฐมนตรีเยอะเลยนะครับจะมีรัฐมนตรีคนไหนมาตอบบ้างหรือไม่นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยประธานวิปฝ่ายรัฐบาลก็ยืนยันกับคุณเอิร์ธประกรณ์วุฒินะครับว่าจะมีนะครับรัฐมนตรีมาตอบกระทู้ในสภาอย่างแน่นอนนะครับเมื่อวานยืนยันกันเป็นมั่นเป็นเหมาะแปลว่ารัฐมนตรีเนี่ยรู้ว่ามีประชุมสภาแล้วก็ได้รับปากกับฝ่ายวิปรัฐบาลแล้วว่าจะมาตอบกระทู้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ไม่ใช่รัฐมนตรีติดภารกิจฉุกเฉินแน่ๆนะครับเพราะได้มีการรับปากเรียบร้อยแล้วคุณเอิร์ธประกรณ์วุฒิเขาเขาบอกด้วยนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับวิปฝ่ายรัฐบาลนะครับเอ่อ ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คุณเอิร์ธก็เปิดเผยต่อนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีไม่ยอมมาตอบกระทู้ในสภาเนี่ยนะครับวิปฝ่ายรัฐบาลก็โทรมาหาคุณเอิร์ธนะครับประธานวิปของฝ่ายค้านแล้วก็ขอโทษสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องซึ่ง ฝั่งรัฐบาลหรือรัฐมนตรีเองเนี่ยเบี้ยวนะครับไม่รับผิดชอบคำพูดทั้งที่ได้รับปากกับตัวแทนของรัฐบาลไว้เองแล้วว่าจะมาร่วมฟังกระทู้นี้นะครับจะมาตอบคำถามกระทู้นี้ในสภานะครับคุณเอิร์ธประกรณ์วุฒิแกตั้งข้อสังเกตเรื่องหนึ่งน่าสนใจแกบอกว่ารัฐมนตรีหลายคนเนี่ยตอนนี้ยังมีตำแหน่งสสอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐมนตรียังมีตำแหน่งสสอยู่เนี่ยเดี๋ยวแกจะไปตรวจสอบนะครับแกจะไปตรวจสอบอะไรแกจะไปตรวจสอบว่ารัฐมนตรีที่ไม่ยอมมาตอบกระทู้เนี่ยนะครับ มาประชุมสภาหรือเปล่า ถ้าไม่มาประชุมสภาแปลว่าเป็นเป็นเป็นรัฐมนตรีที่นอกเหนือจากไม่ยอมตอบกระทู้ยังโดดประชุมสภาเพราะรัฐมนตรียังมีสถานะสสอยู่ อันนี้เลวร้ายมากขึ้นนะครับเป็นรัฐมนตรีไม่ยอมมาตอบกระทู้แล้วแถมยังโดดสภาไม่รู้ไปไหนแอบไปนวดแอบไปเล่นไพ่แอบไปกินข้าวแอบไป ช้อปปิ้งหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะงานของรัฐบาลนะครับงานของรัฐมนตรีก็อยู่ที่กระทรวงถ้าไม่อยู่ที่กระทรวงก็อยู่ที่สภานะครับงานหลักมันมีตรงนี้ถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีไม่มาประชุมสภานะครับ แล้ว ทำอะไรไม่มีใครรู้แล้วคุณเอิร์ธแกบอกอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวแกจะไปเช็คนะครับว่ารัฐมนตรีที่โดดเนี่ยนะครับเซ็นชื่อว่ามาประชุมสภาหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีประเด็นงอกขึ้นมาก็คือหนึ่งรัฐมนตรีเนี่ยโดดนะครับสองรัฐมนตรีที่โดดจะเป็นสสเนี่ยนะครับมา ประชุมสภาไหมถ้าไม่มาก็ขาดประชุมด้วยนะครับหรือสามมาเซ็นแต่ไม่ยอมเข้าสภาไม่ยอมเข้ามาตอบกระทู้เซ็นเพื่อต้มตุ๋นว่าตัวเองมาทำหน้าที่ ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วแต่เซ็นเสร็จปุ๊บนะครับก็หนีไปเลยไม่ยอมตอบกระทู้เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งแสดงความจงใจที่ไม่ยอมตอบกระทู้มากขึ้นไปอีกนี่คือความประหลาดนะครับความพิสดารของสภายุคนี้นะครับก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความไม่เคารพสภานะครับของรัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายๆกับยุคพลเอกประยุทธ์นะครับที่ประชาชนก็เบื่อหน่ายเอื่อมละอานะครับเรื่องนี้ในสภาเองเนี่ยนะครับคุณวิสุทธิ์ชัยอรุณนะครับซึ่งก็เป็นประธานวิปที่มาใหม่นะครับผมเนี่ยก็ถูกคนตั้งคำถามเยอะว่าเอ้คุณวิสุทธิ์เป็นประธานวิปมาใหม่เนี่ยจะทำงานดีกว่าสมัยคุณอดิศรไหมเพราะว่าตอนที่คุณอดิศรเป็นประธานวิปเนี่ยนะครับมันก็เกิดเหตุการณ์ที่สภาล่มบ่อยนะครับรัฐมนตรีหรือว่าสสไม่สนใจงานสภาเลยเนี่ยนะครับผมก็ให้สัมภาษณ์กับที่อื่นเข้าไปว่าเนี่ยนะครับคุณวิสุทธิ์เนี่ยมาแทนคุณอดิศรการทำงานน่าจะดีกว่าคุณอดิศรเพราะคุณอดิศรเนี่ยป่วย นะครับแล้วก็ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเมื่อทั้งป่วยแล้วก็ไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับจะคาดหวังให้คุณอดิศรทำงานอะไรก็ยากนะครับการทำงานในสภาก็จะมีแต่พวกสสเด็กๆเป็นคนทำกันเองหมดเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ผมก็ไปเที่ยวให้สัมภาษณ์การันตีว่าคุณวิสุทธิ์เนี่ยแกเคยเป็นประธานสส เพื่อไทยมาก่อนแกน่าจะทำงานดีแกน่าจะทำงานเป็นปรากฏว่าพอคุณวิสุทธิ์เป็นแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับเกิดเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีไม่มาประชุมนะครับ ประธานวิปบอกว่าประสานกับรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วจะส่งคนมาเพราะฉะนั้นประธานวิปที่ชื่อวิสุทธิ์ชัยอรุณนะครับกลายเป็นประธานวิปที่มีลักษณะเหมือนหัวลากหัวตอนะครับส่งสัญญาณอะไรไปยังรัฐบาลเนี่ยไม่มีความหมายอะไรนะครับถ้าจำกันได้สมัยคุณอดิศรเนี่ยเป็นประธานวิปอยู่ในคุณอดิศรบอกว่าตำแหน่งประธานวิปเนี่ยยิ่งใหญ่ระดับรองนายกแต่มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าตำแหน่งประธานวิปใหญ่ระดับรองนายกจริงประสานไปคนเขาก็ต้องมาวันนี้คุณวิสุทธิ์แกก็โมโหนะครับในสภาเกิดเหตุการณ์ที่รัฐบาลด่ารัฐมนตรีนะครับว่าพวกท่านไม่มาประชุมแบบนี้เนี่ยคราวหน้านะครับถึงเวลาโหวตอย่าขอมือจากพวกผมโหวตแล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้มันเละจนรัฐบาลเนี่ยด่ารัฐมนตรีกลางสภา นะครับมันไม่รู้จะเรียกว่าเละขนาดไหนแล้วมันก็สะท้อนว่าคุณเศรษฐาไม่มีน้ำยาคุมรัฐมนตรีเพราะคุณเศรษฐาบอกว่ารัฐมนตรีทุกคนเนี่ยต้องมาประชุมต้องมาตอบกระทู้แต่มันไม่มีใครมานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ แย่นะครับสิ่งที่เลวร้ายนะครับในปัจจุบันเดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ลองฟังบรรยากาศในการ อภิปรายนะครับของ ทางฝั่งรัฐมนตรีทางฝั่งประธานวิปนะครับกับความไม่พอใจที่ประธานวิปเขามีต่อพฤติกรรมของรัฐมนตรีซึ่งโดดร่มไม่ยอมมาตอบคำถามสส ในสภาเกิดปรากฏการณ์อัปยศ เจ็ดกระทู้รัฐมนตรีหายหัวตอบอยู่แค่กระทู้เดียวคือกระทู้ที่เพื่อไทยถามเพื่อไทย เหมือนกับถามให้ชี้แจงกันเองเดี๋ยวลองฟังบางส่วนของการอภิปรายวันนี้กันดูนะครับ
ประธาน สภาที่เคารพกับผมนายวิสุทธิ์ไชยณรุณในฐานะวิปรัฐบาล คือจริงๆแล้วนะครับเรื่องมาตอบกระทู้เนี่ยผมต้องตำหนิ ไปยังท่านรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ได้มีข้อตกลงกันว่า วันเช้าวันพฤหัสเนี่ย ท่านนายกก็บอกว่าถ้าท่านนายกอยู่ท่านจะมาสภาแต่วันนี้เป็นที่ทราบได้ว่าท่านนายกอยู่ต่างจังหวัดไปสองสามวันที่ภาคใต้ ก็ไปทำภารกิจแต่รัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ได้รับมอบว่าการมอบรัฐมนตรีช่วยก็ไม่มา เรื่องนี้
สวัสดีครับ
มัน มันไม่ได้นะครับ ท่านประธาน ผมต้องตำหนิท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย เพราะเวลานั้นวันไหนพฤหัสไหนท่านนายกมาท่านมากันหมดสภาแห่งนี้ จนพวกผมแทบไม่มีที่ที่เดินอ่ะ พอวันไหนนายกไม่มาท่านก็ไม่มา ท่านเป็นรัฐมนตรีนะครับผมไม่ได้เข้าข้างนะท่าน รัฐมนตรีทั้งหลาย ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลครับในฐานะเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเหมือนกับฝ่ายค้าน ช่องทางที่เราจะนำเสนอปัญหาเร่งด่วนจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เราไม่สามารถไปแทรกแซงหน่วยราชการได้ทั้งหมด เพราะจะติด ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของรัฐธรรมนูญอีก การช่องทางสภาเนี่ยครับเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่ท่าน รัฐมนตรีทั้งหลายเสนาบดีทั้งหลายจะต้องมาตอบ เราก็ขอแค่เช้าวันพฤหัส สองสาม ชั่วโมงท่านให้โอกาสสภาบ้าง ท่านเป็นฝ่ายบริหารพวกผมเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ถ้าท่านไม่ให้เกียรติ พวกนิติบัญญัติของเราที่ในสภาแห่งนี้ เวลาท่านถูกอภิปรายไม่วางใจอย่ามาขอมือพวกผมนะ แจ้งไปยังท่านนายกได้กรุณาเตือนรัฐมนตรีด้วยครับ ส่วนรัฐมนตรีอื่นๆที่ต้องมาตอบกระทู้ ทั่วไปเขาก็ส่งเรื่องให้ทั้งสองอาทิตย์แล้ว ท่านก็ต้องเตรียมตัวมาตอบอย่าเลยครับ วันพฤหัสตอนเช้ากราบเรียนท่านรัฐมนตรีทั้งหลายฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านอย่า ไปภารกิจอื่นเลยท่านสามารถสั่งได้ครับให้มันเลื่อนจากเช้าวันพฤหัสได้ไหม แต่ถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้ก็ถือว่า มันทำงานร่วมกันลำบากนะครับเราเป็นวิปไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลก็ปรารถนาดี ประธาน สภาที่เคารพกับผมนายวิสุทธิ์ไชยณรุณในฐานะวิปรัฐบาล คือจริงๆแล้วนะครับเรื่องมาตอบกระทู้เนี่ยผมต้องตำหนิ ไปยังท่านรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ได้มีข้อตกลงกันว่า วันเช้าวันพฤหัสเนี่ย ท่านนาย นะครับเราเป็นวิปไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลก็ปรารถนาดี อันไหนที่มีข้อคับข้องใจเรื่องไหนที่มันเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนก็อยากให้รัฐมนตรีมาตอบและถ่ายทอด สดออกไปให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็ก็ถือว่าเป็นปัญหาแล้วครับในการทำงาน
โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องการอภิปรายในสภาวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นพอดีอาจารย์ลกแล้วนะครับ <laughs> ขอโทษครับกดผิดนะครับพอดีเมื่อสักครู่นี้มีอีกอีกช่องหนึ่งโทรศัพท์มานะครับก็เลย สับสนคิวนิดหน่อยนะครับผมชอบมีคนโทรมาหาผมเวลาผมจัดรายการนะครับแปลกมากเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรทุกคนจะรักผมเวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามนะครับเดี๋ยวผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอโทษครับนะครับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสภาวันนี้นะครับซึ่งไม่ควรจะเกิดแล้วก็จะเห็นว่า คุณวิสุทธิ์ชัยอรุณนะครับก็ไม่พอใจนะครับจริงๆกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นแต่ว่าความไม่พอใจเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาอะไรนะครับนอกจากเป็นการสะท้อนว่าคุณวิสุทธิ์นั้นไม่สามารถจะทำให้สสรัฐบาลหรือรัฐมนตรีเกรงใจ ได้นะครับในแง่ของการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้น